นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง นางยั่วยอดรัก ตอนที่สิบสอง คำถามของอดุลทำให้จักรกฤษถึงกับอึ้ง เขาเองก็ไม่สามารถตอบได้ เพราะรู้ว่ามารดาก็รักเขาและเขาก็รักดวงกมล สำหรับดวงกมลเขาเชื่อว่าเธอเปิดใจรับมารดาของเขาได้ แต่คนที่ถือทิฐิสูงอย่างมารดาของเขาคงจะต้องใช้เวลาทำใจสักระยะ เขารู้อยู่หรอกว่าท่านเวลาโมโหจะไม่ฟังใครทั้งนั้น ท่านก็อารมณ์ร้ายไม่ต่างจากเขาหรอก อดุลไม่ได้รอฟังคำตอบนั้น ไม่เห็นท่าทางไม่ค่อยสบายใจของเพื่อนรัก จึงได้แค่ยกมือตบหลังตบไหล่เพื่อนอย่างให้กำลังใจ ขอบใจ จักรกฤษตอบเพื่อนก่อนจะถอนใจ ขอโทษทีก่อนหน้านี้เข้าใจนายกับดวงผิดไป ไม่เป็นไร อดุลยิ้มออกมาอย่างดีใจ ดีซะอีกที่ตอนนี้ความจริงคลี่คลายลง จะห่วงก็ห่วงแต่น้องสาวของเขานี่แหละ จะอดทนอยู่ในสภาพนี้ได้นานหรือไม่ และต้องคอยลุ้นกันว่าจักรกฤษจะจัดการอย่างไรกับเรื่องยุ่งๆของแม่ผัวลูกสะใภ้ที่มีปัญหากันอยู่แทบทุกบ้าน จักรกฤษไปที่ออฟฟิศ เดินผ่านบรรดาสาวๆที่นั่งกันอยู่หน้าแผนกต้อนรับของรีสอร์ท ซึ่งเขาได้รับการแนะนำเป็นอย่างดี เขาเห็นดวงกมลนั่งอยู่คนเดียวก็เข้าไปโดยไม่คิดจะเคาะประตู ดวงกมลเงยหน้ามองจึงเห็นเขา อันที่จริงเธอไม่รู้ว่าเขามา พี่จักร เธอยกมือไหว้และยิ้มอย่างอ่อนหวาน แล้วเขาก็แกล้งทำหน้าบึ้ง จนดวงกมลที่ไม่รู้ว่าเธอทำอะไรผิดและเขาโกรธอะไรเธออีก ก็เลยยิ้มอย่างจืดเจือน ทำไมถึงได้ร้อนอย่างนี้เนี่ย แอร์มีทำไมถึงไม่เปิด เขาบ่นพึม ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบรีโมทมาเปิดแอร์ ดวงกมลรีบหันกลับไปหาพัดลมตั้งโต๊ะ ให้หันไปหาคนใจร้อน ให้เขาได้ใจเย็นลงบ้าง คราวนี้เองที่แก้มนวลถูกขโมยหอมทางด้านหลังดังฟอด อุ๊ย สาวน้อยตกใจรีบหันกลับมามองเขา จึงโดนกอด อีกครั้ง พี่จักรอย่าเล่นประเจิดประเจ้อ พูดได้แค่นั้นคนมือไวปากไวก็จัดการปิดปากอิ่มศรีระเรื่อด้วยปากอยากได้รูป เขาครางในลำคออย่างพออกพอใจ เมื่อได้รสหวานๆก่อนจะคลายลง แต่กว่าจะคลายคนในอ้อมแขนก็ออกอาการเคลิ้มฝัน เธอกระพริบตาปิบๆจ้องเขาที่ค่อยๆยิ้มตอบ คิดถึงจัง สาวน้อยในอ้อมแขนยิ้มเขิน ยกมือตีอกเขาดังบึก พี่จักรน่ะเล่นบ้าๆ เดี๋ยวใครก็เข้ามาเห็นหรอก ช่างปะไรพี่รักของพี่นี่ คำว่ารักทำให้เธอเผลอจ้องเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ ก็ตั้งแต่ตอนที่เขาไปก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำ ลายังไม่ลา พอมาวันนี้ ทั้งบอกว่าคิดถึงก็แทบจะไม่เชื่ออยู่แล้ว และยังมาบอกว่ารักอีก พี่จักรไม่หาว่าดวงยั่วแล้วหรอคะ คำถามออกจะงอนๆปนเขินๆ ใครจะกล้าว่าล่ะจ๊ะ เขายิ้มอย่างอารมณ์ดี ทิ้งตัวลงนั่งที่ออฟฟิศของเธอ แอร์ค่อยๆเย็นตามลำดับ ทำให้คนขี้ร้อนใจเย็นลง เปิดดูเอกสารของเธอที่กำลังทำอยู่ พลางถอนใจ รีสอร์ทกำลังซ่อมแซมและมีการขยับขยาย เขาเองก็กำลังจะทำออฟฟิศให้ใหม่ด้วย เพราะอยากให้เธอมีผู้ช่วย ไม่ต้องทำงานหนักๆเหมือนเมื่อก่อนเพียงคนเดียว คนใจถึงพร้อมเปย์ให้กับคนรัก กล้าวางเงินก้อนโตให้เป็นกองกลาง อดุลได้ทำงานมากขึ้น ส่วนดวงกมลก็จะมีผู้ช่วยมาเพิ่มขึ้น เริ่มต้นจากการทำที่พัก เพิ่มเติมที่เริ่มขยับขยาย ไปที่ครัวทีละลำดับเป็นขั้นเป็นตอน จากกฤษไปไปมามา จนพนักงานเริ่มชิน เริ่มชินกับการปรากฏตัวของเขา เขามาเมื่อใดจะต้องมีการต้อนรับเป็นอย่างดี ฉันจะมั่นน้องของนายไว้ก่อน นายจะมีปัญหาอะไรไหม อดุล หรือจะให้ฉันจดทะเบียนสมรสเอาไว้ก่อนเลยก็ได้นะ แต่เรื่องแม่ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะถ้าท่านรู้ท่านคงไม่มีวันยอม เมื่อจักรกฤษเอ่ยออกมาเช่นนี้ อดุลก็จนใจ แล้วแต่ที่นายจะเห็นสมควรเถอะ ฉันเองก็โตที่สุดในบ้าน อายุฉันก็เท่านายนี่แหละ นายคุยกับยายดวงเอง ถ้าจะดีกว่า ยายดวงว่ายังไงล่ะ ยังไม่ได้คุย ฉันมาถามนายก่อน ฉันให้เกียรตินายกับน้อง ฉันมาหาบ่อยๆแบบนี้ มาเฝ้าน้องนาย มาอยู่กับบ้านของนาย ถ้าไม่มีอะไรเกินเลย แต่พวกคนก็ยังเห็น ฉันไม่อยากให้น้องของนายเสียหาย มีคนเอาไปพูดลับหลังในทางที่ไม่ดี อดุลยิ้มอย่างสบายใจ อย่างน้อยจักรกฤษก็รักน้องสาวของเขาจริงๆ งั้นนายก็ไปถามยายดวงเอาเองเถอะว่าเขาอยากให้นายทำอะไร ฉันตามใจยายดวงทุกอย่าง น้องของฉันน่ะ เขารักแกมาก ฉันเองก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง ไม่อยากก้าวก่ายเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขามากนักหรอก อดุลบอกด้วยใจจริง ภาระคราวนี้จึงตกอยู่กับคู่รักที่ยังคงตามตามหวานกันยังไม่เลิก จักรกฤษเดินมาหาดวงกมลที่เป็นโกดังเก็บของที่นี่เคยเป็นครัวเก่าก่อนจะมีร้านอาหารริมน้ำ มันใช้ทำอาหารเสิร์ฟไปตามบ้านพัก แต่พอมีร้านอาหารริมน้ำแล้ว ทางรีสอร์ทก็เลยกั้นห้องครัว ทำเป็นห้องเก็บของ แต่ยังมีหน้าต่างสามารถเปิดออกไปเป็นเคาน์เตอร์ครัวเก่าๆหลังเล็กๆ จักรกฤษก็คือจักรกฤษเขาชอบย่องเข้ามาเงียบๆ เข้ามากอดทางด้านหลังแล้วก็หอมแก้มนุ่มๆของเธอ อุ๊ยพี่จักร แบบนี้ทุกทีเลย ดวงตกใจนะคะ เธอตีอกเขาแก้มแดงระเรื่อ เมื่อเขาหัวเราะชอบอกชอบใจ เขาแอบจุ๊บเบาๆที่ริมฝีปาก เพราะเขาเองก็เพิ่งจะมาถึงหลังจากตะลอนตะลอนไปทำงานที่อื่น ตามที่เขาพอมีจะเงิน มีเงินทุนไปช่วยเหลือ ก็อยากให้ตกใจนี่จ๊ะ ทำอะไรอยู่หรอ กำลังเช็คของค่ะ กินอะไรมาหรือยังคะ จะไปกินที่ร้านอาหารกันหรือเปล่า เขาส่ายหน้า ไปออฟฟิศกันเถอะ พี่มีเรื่องจะคุยด้วย เธอพยักหน้ารับเพราะรู้ว่าเขาไม่ชอบอากาศร้อนๆ ทั้งสองจับจูงมือกันไปยังออฟฟิศที่อยู่ไม่ไกล บรรดาพนักงานเห็นทั้งคู่หวานแหววก็ยิ้มให้กันอย่างชอบใจ แต่จักรกฤษไม่อายเลยสักนิด แม้คนข้างๆเขาจะเขินจนแก้มแดง แอร์เปิดอยู่ก่อนแล้วตอนที่เขาดึงมือของดวงกมลให้นั่งลงที่เก้าอี้ ตรงโต๊ะทำงานของเธอ ดวงกมลมองเขางงๆเพราะจู่ๆเขาก็ประคองมือของเธอไว้ทั้งสองข้างสบตาเธอตรงๆดวง ดวงก็รู้ว่า พี่รักดวง ดวงรู้ใช่ไหม เธอสบตาเขาอย่างแน่วแน่ เม้มปากนิดๆก่อนจะพยักหน้าตอบ พี่อยากขอมั่นดวงเอาไว้ก่อนหรือว่าถ้าดวงอยากจะจดทะเบียนสมรสกับพี่ก็ได้นะ ดวงคิดว่ายังไงจ๊ะ เขาบอกยิ้มยิ้ม ดวงตาของเขา ค้นหาคำตอบจากดวงกมล หญิงสาวอ้าปากค้างเธอสังเกตว่าแก้มของเขามีสีเข้มขึ้นนิดหน่อย ที่แรกคิดว่าตัวเองหูฝาดตาเฟื่อนไปแต่พอเขาพูดออกมาจริงๆเธอ จึงรู้ว่า เธอไม่ได้ฝันไปเองนี่นา เออดวง ดวง อืมพี่ดุลว่ายังไงล่ะคะ เขาหัวเราะในลำคอแล้วก็บอกออกมา ดุลเขาให้พี่มาถามดวงนะ เขาตามใจดวงจ้ะ ตอนนี้เธอก็เลยพูดไม่ออกบอกไม่ถูกได้แต่น้ำตาคลอเพราะความปลาบปลื้มในหัวอกหัวใจน้อยๆพองฟูเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นเธอหายใจแรงขึ้นและตอบออกไปเพราะสำหรับเธอแล้วขอแค่มีเขาคนที่เธอรัก เธอก็พอใจ เธอไม่เคยเห็นเรื่องพิธีเป็นเรื่องสำคัญเลยเธอจึงบีบมือเขา เอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง ดวงตามใจพี่จักรค่ะขอแค่มีพี่จักร ในชีวิตของดวงดวงก็พอใจแล้วค่ะ จบแล้วนะคะนางยั่วยอดรักตาฝากกดไลค์กดแชร์ขออภัยที่มีอาการไอนะคะ ตาฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะแล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอก็ไปหาใน playlist นะคะฟังฟรีทั้งหมดนะ แค่ช่วยเรื่องรายได้ของตาบ้างเท่านั้นก็พอค่ะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ รักนะครับบุญรักษาสวัสดีค่ะ